พูดจะไปดีกว่าค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาก็ลุ้นรูปคู่อยู่นะจ๊ะคุณไบร์ทนรภัทรค่ะคุณเขาบอกว่าเนี่ยควงหวานใจไปเที่ยว
อืม
นะก็ลุ้นรูปคู่แต่ยังยังไม่มีอะเนาะ
รูปคู
รูปคู่แบบถ่ายด้วยกันนะถ่ายด้วยกันน่ะ
่ ก็เป็นรูปแบบ แบบเข้าใจว่าอยู่คู่กันแหละก็อยู่หลังกระบะเหมือนกันน่ะจริงๆดิฉันก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะ
เออเขาอยู่ด้วยกันแหละ เอ้ยแขนคุณหรือเปล่าวะเออไปด้วยแขนเป็นข้างๆหรือเปล่าวะ
เขาไม่ถ่ายไง เนี่ยดิฉันก็อยู่เต็นท์นั้นเหมือนกันแต่เขาไม่ถ่ายเราถ่ายคนละ
อืม
moment เนี่ยท้องฟ้าดิฉันก็ถ่ายฟ้าเดียวกัน
เอ้ยมุมเดียวกันหรือเปล่าวะเออไปด้วยกันนั่นแหละจริงเขาก็
อื ม นี่ไงนี่ไง เต้าเต้าอะไรอ่ะ
เต้าหมู
เต้าหนูเต้าหนูเอาเต้าหมู
หมู เต้าหมูเออเขาก็บอกว่าได้ออกมาเปิดตัวแฟนแล้วนะคะเขาก็แบบเอ้ยมีข่าวลือกันมาว่าเนี่ยผู้ใหญ่อะเขาสั่งห้ามให้เด็กในช่องไม่เปิดตัวแฟนหรือเปล่าเขาไม่ให้เปิดตัวหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่จริงไม่มีหรอกเปิดตัวได้นะคะก็อยู่ในขอบเขตนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำงานมาเยอะทำงานมาหนักก็มีเวลาพักผ่อนก็ไปซักก็ชวนหวานใจไปด้วยก็ไปด้วยกันนั่นแหละเพราะว่าเหมือนยังไงล่ะเราก็มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยอะเนาะถึงเวลาปุ๊บนะโมเมนต์นั้นมันก็นาทีทองคุณผู้ชมก็ให้เขาเก็บภาพหวานๆกลับมาแต่ก็รู้ได้เนาะว่าก็มีภาพหวานๆอยู่ถึงแม้จะไม่มีรูปคู่นะจ๊ะแต่ก็คือว่าก็มีภาพแบบน่ารักแบ๊วๆหวานๆของทั้งคู่เนี่ยมาให้ชมกันเออ
อ๋อ อื ม ค่ะ อืม ใช่ใช่ ใช่ อืม เขาเรียกกันเต้าหนูกับเต้าหมู
เต้าหนูเต้าหมู
เออให้เลือกว่าคุณจะเป็นเต้าหนูหรือคุณจะเป็นเจ้าเต้าหมู
อืมเต้า
ไม่ต้องเลือกแล้วดิฉันไม่ให้คุณเลือกแล้วคุณก็ต้องเป็นเต้าหมูแหละเพราะดูแบบน่ารัก
อะไรล่ะทำไมอ่ะ <laughs> แบบแบบหมูเออ
นะ แบวแบวดิฉันเป็นเต้าหนูแทนละกัน
เพราะว่าแบวกว่า <laughs> แบวกว่าจะเออเต้า
คือคือไบร์ทเนี่ยเขาเรียกเล็กซี่แบบนี้มาโดยตลอด
หนู ไข่
เต้าหนู
อืมแม่
หรือเขาเรียกกันเต้าหมูวะ
ตื่นตื่นตื่นก่อนตื่น
เอาหรอคิดเองคิดเองเออเองนะฮะแล้วก็ฟินเองเอาเป็นว่ารอค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ตื่นก่อนตื่น
moment หวานหวานน่ารักแบบนี้นะเราก็พร้อมนำมาเสิร์ฟนะก็ขอบคุณ
อ่า
ไอ จี ของน้องไบรท์ด้วยนะคะ
ใช่